การเจรจาจะได้ภาษีทรัมป์อัตราใหม่ที่ 19% ค่ะ เรื่องนี้ไทยต้องแลกด้วยอะไรบ้าง นี่เป็นสิ่งที่ถูกจับตามาตลอดนะคะ เพราะว่ายังไม่มีรายละเอียดออกมาค่ะ หนึ่งในนั้นที่มีการคาดการณ์กันไว้ก็คือการนำเข้าเนื้อหมูชิ้นส่วนต่างๆจากหมูของสหรัฐ ซึ่งหัวหน้าพรรคประชาชนเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยถึงรายละเอียดในเรื่องนี้ค่ะ เพื่อผู้ประกอบการรวมถึงเกษตรกรได้สามารถปรับตัวและรับมือได้ทัน นายพรชัยศรีสุขเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูรายย่อยในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลบ้านโพ อำเภอเมืองตรัง พาผู้สื่อข่าวไปดูฟาร์มเลี้ยงหมูของตัวเองค่ะ โดยบอกว่าเขาเลี้ยงหมูมาเกือบ 30 ปี ก่อนที่จะเกิดโรคระบาดในปี 2564 ต่อเนื่องถึงปี 65 ซึ่งตอนนั้นมีแม่หมูสูงสุดประมาณ 100 แม่ และลูกก็จะนำมาขุนทั้งหมดประมาณ 500-600 ตัว แต่พอมาหมดโรคระบาดค่ะ ก็มาเจอกับปัญหาหมูเถื่อนที่ระบาดหนักทำให้ราคาหมูในประเทศตกต่ำ จากนั้นไม่พอค่ะ มาเจอกับปัญหาสงครามรัสเซียยูเครนทำให้ราคาอาหารหมูและต้นทุนอื่นๆพุ่งสูงเป็นอย่างมาก ยิ่งทำให้ขาดทุนหนัก แต่ต่อมาหลังจากนั้นไม่นานก็ต้องมาเจอกับเรื่องของภาษีสหรัฐ หนึ่งในนั้นก็คือเงื่อนไขที่รัฐบาลเจรจาการนำเข้าเนื้อหมูและชิ้นส่วนหมู 1% ทำให้เกษตรกรไม่แน่ใจนะคะว่าหลังจากนี้ต้องเลิกเลี้ยงหมูหรือไม่แต่ยังต้องรอดูสถานการณ์รวมทั้งความชัดเจนในเรื่องของการนำเข้าชิ้นส่วนหมูจากสหรัฐ ซึ่งสุดท้ายคาดว่าผลกระทบก็คงมาตกหนักอยู่ที่เกษตรกร
เนื่องมาจากเกษตรกรเราเนี่ยไม่มีกำลังซื้อครับไม่มีตังค์อ่ะเขาก็ต้องประหยัดกันเพราะว่าเกษตรกรรายได้มันน้อย กำลังขายหมูมันก็ไม่มี เราดูได้เลยในตลาดนัด เหมือนตลาดใกล้ๆบ้านนะ คนกำลังซื้อน้อยมาก หมูนู่นเข้ามาก็นึกว่า ต้องรอดูก่อน <laughs> ว่าปัญหาเนี่ยต้องแก้ได้ไหมถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องเลิกอย่างเดียว
ฝ่ายค้านนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนระบุถึงข้อกังวลถึงมาตรการรับมือกับกำแพงภาษีสหรัฐ ซึ่งไทยได้ดีล 19% นะคะ แต่ต้องแลกกับการเปิดนำเข้าชิ้นส่วนหมูจากสหรัฐ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบรุนแรงกับเกษตรกร และรัฐบาลก็ยังไม่สามารถให้ความชัดเจนได้มากเพียงพอค่ะ ซึ่งอาจจะมีข้อตกลงที่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ จนกว่าจะมีการลงนามระหว่างกัน ขณะเดียวกันการนำเข้าหมูจากสหรัฐก็มีข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องสารเร่งเนื้อแดง ซึ่งส่งผลกระทบกับผู้บริโภค การส่งออกหมูของไทยไปยังประเทศอื่นๆ รวมถึงเรื่องของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ด้วย
นะภาพใหญ่ๆเนี่ยจริงๆเราอยากได้ความชัดเจนจากรัฐบาลว่าตกลงแล้วเนี่ยดีลภาษี 19% เนี่ยรัฐบาลเอาอะไรไปแลกกับทางสหรัฐอเมริกาบ้างนะอย่างน้อยๆเนี่ยก็จะได้ทำให้ผู้ประกอบการในประเทศหรือว่าเกษตรกรไทยเนี่ยสามารถเตรียมตัวรับมือได้แล้วก็รัฐบาลก็จะได้ออกมาตรการเพื่อรับกับผลกระทบนะครับแล้วก็ออกมาตรการในการเยียวยากับพวกเขาได้อย่างครบถ้วนนะครับ
ถามว่าจำเป็นไหมที่ก่อนที่ไทยจะลงนามสัญญากับสหรัฐต้องมีการเปิดเผยรายละเอียดให้เกษตรกรรับรู้ เรื่องนี้หัวหน้าพรรคประชาชนระบุว่าการเจรจาเป็นเรื่องปกติค่ะ ที่ต้องเซ็นสัญญา NDA หรือ Non-Disclosure Agreement ก็คือสัญญาที่ไม่สามารถเปิดเผยถึงรายละเอียดได้ แต่ยืนยันว่ารัฐบาลควรที่จะเปิดเวทีรับฟังอย่างรอบด้าน สามารถให้ทิศทางใหญ่ๆได้ทั้งเรื่องของการปรึกษาหารือ การขอความคิดเห็นถึงแนวทางในภาพกว้าง ว่าประเทศไทยอาจจะต้องเอาอะไรไปแลกบ้าง และส่งสัญญาณบอกผู้ประกอบการรวมถึงเกษตรกรแต่เนิ่นๆ แบบไม่ต้องรายละเอียดก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้สามารถทำได้ค่ะ